สวัสดีค่ะ อาจิทัวร์วันนี้ค่ะ พาทุกท่านค่ะ มาอยู่ที่โครงการบ้านเดี่ยว DE RIZ VILLE กำแพงแสนนครปฐมค่ะ พาทุกท่านมารับชมกับโครงการบ้านเดี่ยวค่ะ ที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ ห้าสิบเอ็ด ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ด ตารางเมตรค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านเก้าหมื่น บาทค่ะ แต่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจค่ะ สอบถามรายละเอียดกับทางโครงการได้เลยรับส่วนลด หนึ่งแสน บาทค่ะ และที่สำคัญค่ะ ฟรีแอร์ทั้งหลังอีกด้วยค่ะ ภายในตัวบ้านค่ะ และพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดค่ะ ตัวบ้านค่ะ มีทั้งหมด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ และ สอง ที่จอดรถค่ะ อย่างที่อาจิพาทุกท่านรับชมตรงนี้เลยกับใครที่มีรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็มีแท่น wall charge มาด้วย ก็ทางโครงการ DE RIZ VILLE กำแพงแสนนครปฐมค่ะ จะติดตั้งให้กับลูกค้าที่ซื้อบ้านไปฟรีกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ ด้านในจะพาทุกท่านไปรับชมตั้งแต่ บริเวณด้านในกันเลยค่ะ ทางฝั่งด้านในค่ะ ทางด้านนี้ค่ะ เปิดมาห้องแรกค่ะ จะเจอจากบริเวณตัวหน้าบ้านค่ะ ก็คือด้านนี้ค่ะ กับโถงห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกนั่นเองค่ะ และห้องแรกค่ะ ที่จะพาทุกท่านค่ะ มารับชมกับห้องนั่งเล่นค่ะ และโถงห้องรับแขกนั่นเองค่ะ ทางฝั่งด้านหน้าค่ะ กับประตูด้านหน้าและตัวหน้าต่างค่ะ ทางฝั่งด้านนี้จะเป็นกระจกเต็มบาน แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ในการติดตั้งตัวขอบกระจกค่ะ จะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยค่ะ สวิตช์ไฟค่ะ ต่างๆ ปลั๊กไฟต่างๆ จะเป็นวัสดุมาจากของฮาโคนั่นเองค่ะ มีการติดตั้งไฟทั้งบนเพดาน ฝ้าเพดานให้เรียบร้อยเลย ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ก็จะมีสวิตช์ไฟแล้วก็ตัวนี่เลยนี่ตัว กล่องไฟค่ะ ด้านนี้จะใช้เป็นของลาเซอร์ค่ะ นี่เป็น มาทางฝั่งของทางด้านซ้ายมือค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ เปิดมาก่อนเลยนี่ทางนี้ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ใช้สอยค่ะ ของด้านหลังตัวบ้านนั่นเองอ่ะแล้วก็จะพาไปรับชมรอบบ้านกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้มาในส่วนของห้องน้ำค่ะ บริเวณโถงห้องนั่งเล่นของเราค่ะ ก็จะอยู่ในตัวบ้านนั่นเองกับห้องแรกห้องนี้เลยค่ะ อ่ะค่ะ วัสดุอุปกรณ์ภายใน ห้องน้ำค่ะ สุขภัณฑ์ในห้องน้ำจะเป็นของ American Standard นั่นเองค่ะ มาทางฝั่งของด้านนี้กันเลยจะให้ดูฝั่งด้านนี้ค่ะ จะมีฝักบัวให้ด้วยนี่ทางด้านนี้ ในเมื่อเรามีสองห้องนอนสองห้องน้ำอาจจะใช้แยกกันได้สะดวกเลย แล้วก็ทางฝั่งด้านบนตรงนี้ค่ะ ทางโครงการค่ะ ใช้วัสดุอุปกรณ์ของฮาโคปิดไว้แบบนี้จะมีตัวปลั๊กไฟค่ะ เพื่อให้เราต่อค่ะกับ เครื่องทำน้ำอุ่นนั่นเองค่ะ แล้วก็ทางฝั่งด้านล่างตรงนี้ค่ะ นอกจากเมื่อกี้นี้ที่นั่งได้สบายแล้ว เวลาทำความสะอาดโถสุขภัณฑ์ค่ะ ก็สามารถ ทำความสะอาดได้ตั้งแต่ด้านหลังโถสุขภัณฑ์ด้วยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้ภายในห้องน้ำก็คือ อ่างล้างมือและอ่างล้างหน้า เวลาจะแปรงฟันในตอนเช้าหรือก่อนเข้านอนก็ต้องใช้อันนี้ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นของ American Standard เช่นเดียวกันค่ะ อ่ะไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไป ห้องแรกกันก่อนเลยกับห้องนอนใหญ่ค่ะ ที่อยู่ด้านหลังนั่นเอง ห้องนอนใหญ่ตรงนี้ค่ะ ก็สำหรับเจ้าบ้านเนาะ ห้องใหญ่มากเลยค่ะ มีบริเวณให้ตั้งโต๊ะคอม มีปลั๊กไฟ มีสวิตช์ไฟ ติดตั้งให้เรียบร้อยหรือว่าเราจะหัน หัวเตียงไปไว้ทางฝั่งด้านไหนค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ บริเวณทางด้านหน้าตัวบ้านค่ะ ยังมี ตัวหน้าต่างเพื่อให้เรามองหรือเปิดการใช้งานของตัว กระจกหน้าต่างตรงด้านนี้ค่ะ มองออกไปทางบริเวณด้านหน้าตัวบ้านค่ะ ยังมีมุมของหน้าต่างอีกสองมุมค่ะ มุมบานใหญ่ แล้วก็จะมีบานเล็กด้านนี้อีกหนึ่งมุมค่ะ ภายในห้องใหญ่ห้องนอนใหญ่ห้องนี้ค่ะ ก็จะเป็นนี่เลย บริเวณห้องน้ำจะมีพื้นที่ใช้สอยกว้างกว่าเมื่อกี้ค่ะ ก็เพื่อให้เราทำการ อาบน้ำได้สะดวกสบายค่ะ นี่เลย แล้วก็ วัสดุอุปกรณ์ แล้วก็สุขภัณฑ์ภายในห้องน้ำนี้ก็เป็นของ American Standard เช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ ฝักบัวด้านนี้เลย เมื่อกี้เราเจอทางฝั่งด้านซ้ายก็จะอยู่ทางฝั่งด้านขวาเหมือนกัน แล้วก็ด้านนี้ค่ะ ก็มีตัวปลั๊กหรือสวิตช์ไฟ เพื่อให้เราทำการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนั่นเองค่ะ แล้วก็ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ก็จะมีนี่เลย ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างมือล้างหน้า อ่างแปรงฟันของ American Standard ค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ก็สามารถทำความสะอาดได้สะดวกสบายด้วย มีตรงบริเวณของที่ฉีดชำระก็อยู่ทางด้านขวามือเลยค่ะ นี่ก็คือจบไปแล้วอีกหนึ่งห้องนอนใหญ่ค่ะ จะมีอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ นี่เลยเป็นห้องนอนเล็กนั่นเองค่ะ แต่ห้องนอนห้องนี้ก็สำหรับลูกๆหลานๆของเรานั่นเองก็สามารถนอนได้ทางฝั่งด้านนี้เลย มีบริเวณให้ตั้งโต๊ะคอม มีปลั๊กทางฝั่งหัวเตียงค่ะอ่ะ ถ้าเราต้องการหามุมที่เป็นหัวเตียงทางฝั่งด้านนี้ก็จะมีปลั๊กทางฝั่งด้านนี้เหมือนกัน หรือ จะหันศีรษะออกบริเวณหน้าบ้านค่ะ ก็ดูทิศทางกันได้เลย ทางฝั่งด้านนี้ก็จะมีตัวหน้าต่างอีกหนึ่งมุมเหมือนกันในห้องนอนห้องเล็กค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไป รับชมบริเวณรอบบ้านกันค่ะ ดูตัวบ้านกันไปแล้ว ทางบริเวณภายในแล้วก็พื้นที่ใช้สอยภายนอกค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ตารางเมตรค่ะ และพื้นที่รวมทั้งหมดอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ตารางวานั่นเองค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปรับชมพื้นที่บริเวณรอบบ้านกันค่ะ ขออนุญาตใส่รองเท้านะคะ นี่ค่ะ บริเวณรอบบ้านค่ะ ตั้งแต่หน้าบ้านที่เราเดินเข้ามาค่ะ ก็จะมีบริเวณรั้วรอบบ้านตรงนี้ค่ะ ใครที่อยาก ใช้งานพื้นที่ใช้สอยตรงนี้ก็สามารถทำได้สะดวกเลย เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ตรงนี้รอบบ้านกันเลยค่ะ นี่ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ อยากจะเลี้ยงสัตว์หรือว่าพาน้องหมาน้องแมวเดินบริเวณรอบบ้านปล่อยให้เขามีพื้นที่ส่วนตัวของเขาก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆค่ะ หรือใครที่เลี้ยงเป็น เอ็กโซติก เหมือนของอาจีเองที่เลี้ยงน้องเต่าซูคาต้าค่ะ ก็สามารถให้เขาอยู่บริเวณรอบบ้านตรงนี้ได้เลยค่ะอาจจะมีหลังคายื่นออกมาให้เขาสักนิดนึงค่ะ เพื่อให้เขาได้อยู่บริเวณระหว่างแดดและที่หลบมุมนั่นเอง ก็มีพื้นที่ใช้สอยให้เราเยอะมากๆเลยค่ะ นี่ยังเดินยังไม่ถึงครึ่งบ้านเลย เดินเข้ามาอีกค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ค่ะก็จะมีตัวปลั๊กไฟค่ะ เพื่อให้เราใช้ค่ะ บริเวณด้านนอกตัวบ้าน แล้วก็สิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้คือเขาทำการปิดครอบค่ะ นี่ปิดครอบให้ด้วย เพราะว่าเวลาอยู่นอกตัวบ้านแล้ว ยังไม่มีตัวหลังคารองรับ หรือว่ายังไม่ได้ใส่เมทัลชีทเพิ่มขึ้นมายื่นออกมาค่ะ เวลาเจอฝนเจอน้ำเข้าก็จะได้ไม่เกิดการเกิดไฟรั่วไฟช็อตนั่นเอง ก็สามารถใช้งานได้สะดวกมี คิดให้เราด้วย ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ อย่างเมื่อกี้ที่พาเปิดรับชมกันไปก็สามารถเปิดปิดการใช้งานบริเวณโถงด้านในตัวบ้านได้เลย นี่ค่ะ เราเดินกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็จะเป็นบริเวณหลังบ้านและใครที่อยากปิกนิกหรืออยากวางของหลังบ้านก็ทำได้สะดวกเลย มีพื้นที่ใช้สอยกว้างมาก นี่อาจิกางแขนยังไม่ถึงเลยค่ะ มาทางฝั่งด้านนี้ค่ะ กับแท้งน้ำแล้วก็ด้านล่างให้ดูด้านล่างก่อนกับเครื่องปั๊มน้ำค่ะ ก็จะอยู่บริเวณเวลาเราหันหน้าเข้าบ้านจะอยู่บริเวณด้านซ้ายของตัวบ้านค่ะ หันออกก็จะอยู่บริเวณขวาของตัวบ้านนั่นเอง มีปลั๊กไฟให้ต่อของตัวปั๊มน้ำแล้วก็มีก๊อกน้ำให้ด้วยค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำค่ะ แท้งน้ำตัวนี้ก็จะเป็นของดอส ก็จะมีการรองรับจากอเมริกามาด้วยค่ะ แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงบริเวณหน้าบ้านนั่นเองค่ะ ทางฝั่งของด้านข้างตัวบ้านค่ะ ทางฝั่งติดกับห้องนอนใหญ่ก็จะมีก๊อกน้ำบริเวณนี้ด้วย ไปค่ะ เดินกันไปเรื่อยๆเลย พื้นที่ใช้สอยค่ะอาจิย้ำให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ กับพื้นที่ทั้งหมดค่ะ ที่บริเวณบ้านตั้งอยู่ ห้าสิบเอ็ด ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ด ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านเก้าหมื่น บาทค่ะ อย่างที่บอกท่านผู้ชมไปค่ะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะ รับส่วนลด หนึ่งแสน บาทกันเลย สามารถติดต่อกับทางโครงการ DeRizVille กันได้ค่ะ ตรงนี้ก็คือโครงการ DeRizVille กำแพงแสนนครปฐมค่ะ นี่เลยค่ะ ใครอยู่ใกล้บริเวณนี้หรือว่าอยาก ต้องการบ้านหลังเดียวสักหลังก็อย่าลืมนึกถึงโครงการ DeRizVille กำแพงแสนนครปฐมด้วยนะคะ ยังมีข้อเสนอสุดพิเศษให้ด้วยฟรีแอร์ทั้งหลังนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้ใครที่มีรถยนต์ไฟฟ้าออกรถมาแล้วยังมีไม่มีการติดตั้งแท่นชาร์จก็ทางโครงการติดตั้งแท่นชาร์จให้ฟรีด้วยค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทางโครงการ DeRizVille ด้วยนะคะ ที่ให้อาจิพาทุกท่านค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศจากรีวิวรถมาเป็นรีวิวบ้านกันบ้างค่ะ แล้วก็ท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากให้อาจิพาทุกท่านไปรับชมโครงการไหนบอกกันเข้ามาได้เลยนะคะ และต้องขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่เสียสละเวลาในการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมโครงการไหน ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ